ทัพเรือภาคที่ 2 จัดวันคล้ายวันสถาปนาทัพเรือภาคที่ 2 ที่บริเวณหน้ากองบัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 จังหวัดสงขลาพลเรือโทจรัสเกียรติชัยพันธ์ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่ 2 และอ่านสารจากพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือที่ชื่นชมข้าราชการทหารลูกจ้างและพนักงานราชการของกองทัพเรือภาคที่ 2 เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาทัพเรือภาคที่ 2 ในวันนี้พลเรือเอกนฤทธิ์ ปทุมสุวรรณอดีตผู้บัญชาการทหารเรือและอดีตผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ได้เดินทางมาร่วมพิธีวันสถาปนาทัพเรือภาคที่ 2 ในวันนี้ด้วย พลเรือโทจรัสเกียรติชัยพันธ์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 กล่าวว่าในวันนี้เป็นวันสถาปนาทัพเรือภาคที่ 2 ครบรอบ 31 ปี ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำเป็นประจำทุกปีเริ่มตั้งแต่เช้าเป็นการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่หลังจากนั้นเป็นพิธีอ่านสารของผู้บัญชาการทหารเรือพิธีมอบทุนการศึกษาและพิธีสำคัญก็คือพิธีสงฆ์ซึ่งในปีนี้ก็มีพลเรือเอกนฤทธิ์ ปทุมสุวรรณอดีตผู้บัญชาการทหารเรือและอดีตผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในพิธีวันนี้ด้วยถือเป็นเกียรติกับกองทัพเรือเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้บัญชาการทหารเรือได้มีการเน้นย้ำในการปฏิบัติงานทัพเรือภาคที่ 2 โดยท่านได้ให้ความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของกองทัพเรือภาคที่ 2 ในด้านการทำภารกิจในการป้องกันประเทศในพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างซึ่งที่ผ่านมาตลอด 6 เดือนมีผลงานเป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือและสร้างผลงานด้านความมั่นคงให้กับกองทัพเรือ